สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับผมวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ให้โยมพร้อมกันหรือยัง
งานบวชพระ
พร้อมไม่พร้อมนี่ก็น่าจะพร้อมมาแล้วเพราะว่าเทวดาพร้อมแล้วว่า
เฉลิมพระเกียรตินะครับงานบวชพระเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 นะครับ
เปิดสปอตไลท์ให้แล้วว่า แม่ที่ตอนนั้นก็ไปเปิด ว่าตอนที่กำลังจะแห่กันนะเปิดได้อะ
เตรียมตัวครับเตรียมตัวสิแห่นาครอบโบสถ์ครับบรรยากาศ
อ้าวโยม
ตั้งขบวนครับ
พร้อมกันแล้วนะ
ตั้งขบวนแล้วครับเตรียมตัวสิแห่นาครอบโบสถ์ครับ
หนึ่งสอง
อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับ บรรยากาศครับ เตรียมตัวสิแห่นาครอบโบสถ์ครับผม งานบวชพระเฉลิมพระเกียรติสาธุสาธุ ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่โบสถ์วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
อ้าวเตรียมนะ เอาใค
บรรยากาศอยู่ที่โบสถ์วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
รจะนำได้บ้าง อิติปิโส
บรรยากาศนะครับ แห่นาครอบโบสถ์นะครับ
อ้าวมีคนนำไหม เอาไม้ไปตัวนึงเอาไม้ไป
บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับ บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
หนึ่งสองสาม
วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
เอาพร้อมแล้ว
ตัวจะ แห่นาครอบโบสถ์ครับผม
เอาพร้อมแล้วท่องอิติปิโส
ตัวสีแห่นาครอบโบสถ์ครับ บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับ
เอาช่วยกันนำเอาไม้มีหลายตัวเอาไป เอาหลายคนได้เอาสนุกดิ เอาใครจะรำหน้าอิติปิโสบ้างเอามา
<coughs>
แต่เขาจะได้ถ่ายรูปลงนะ ถ่ายออกทีวีขนาดอิติปิโสยังนำยังมันเนี่ย อิติปิโสภะคะวา
บรรยากาศนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นาครอบโบสถ์นะครับ
จาจาระณสัมปันโน
วัดใหญ่ชัยมงคลครับผม
สุขโต โล อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัตตาเท
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับเอาบุญมาฝาก FC พ่อใหญ่สำลี
วมนุษย์
พามอนสุขุสุขคนนะครับ
นางพุทโธ
ขอให้มีความสุขความสุขครับ
ภะคะวา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณะ
จาระณ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ตโร
ปุริสธรรมสารถิสัต
ปุริส
แห่นาครอบโบสถ์ครับ
ตา
เทวมนุษย์ นัง
พุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จา ระณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู
อนุ
ตโต ปุริส
บรรยากาศนะครับแห่นาครอบโบสถ์ครับ
สา รถิสัตตาเทว
วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
เทวมนุษย์สานัง
พุทโธภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง
แห่นาครอบโบสถ์ครับผมวัดใหญ่ชัยมงคลครับสาธุสาธุนะครับขอบคุณมาฝากกับซี่พ่อใหญ่สำลี พามอนสุขสุขคนนะครับขอให้มีความสุขสุขสุขคนนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีนะครับ
ปุริส
ธรรม
สารถิสัตตาเทว
สาเทวมนุษย์
แห่นาครอบโบสถ์นะครับแห่นาครอบโบสถ์
สานัง โภคะวา
วา
แห่นาครอบโบสถ์นะครับ
อิติ
ติปิโส
โส ภะคะวา
ภะคะวา
อะระหังสัม
อะระหังสัมมา
สัมพุท
สัมพุทโธ
โธ วิชาจารณสัมปันโน
วิ สัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลก
โลก
วิทู
วิทูอนุ
บรรยากาศนะครับ
อนุตตโร
ตตโร
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ปุริสธรรม
ธรรมสา
ผม
สารถิสัต
รถิสัต
ถาเท
เทว
วมนุษย์สานัง
พุทธานัง
พุทโธ
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่
ภะคะวา
ภวาติ
ชัยมงคลครับ
ติ
อิติปิโสภะคะวา
สาธุสาธุครับ
วาอะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับ
จา จาระณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
อนุตต
ต โล ปุริสธรรมสารถิสัตตะเทวมนุส
โร สา
นังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจาร
อาสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ณะ อนุ
ตโลปุริสธรรมสา
แห่นาครอบโบสถ์ครับผมวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
รถิสัตตะเทวมนุส
สา
นังพุทโธภะคะวาติ อิติปิ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจาร
จารณะสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัตตะเท
เทวมนุษย์
สานังพุทโธภะคะวาติ
สวากขา
ขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก
แห่นาครอบโบสถ์นะครับ
อาคา
ติโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ปัส เว ทิตาโพ วิญโยหิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิ
ติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
วิญญูหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
อากา
สาธุ
ลิโกเอ
สาธุบุญนำนะครับ
หิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญ
บรรยากาศครับแห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับผม
ติ วาคาโตภะคะวะตาธัมโม
งานบวชพระเฉลิมพระเกียรติครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
สันทิ โก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สวากขาโต
บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม
ภะคะวะตา ธัมโมสันทิ
แห่นาครอบโบสถ์ครับ
อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตัพโพวิญญูหิติ สวากขาโต
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ภะคะวะตาธัมโมสันทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิโก อากาลิโก
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับสาธุสาธุนะครับ
โอ
ขอให้มีความสุขสุขสุขคนนะครับ
ปะนะยิโก ปัจจ
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ตัง โพวิญญูหิ ติ
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับงานบวชพระเฉลิมพระเกียรติครับ
สวากขา โต ภะคะวะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม
ลิโก เอ
แห่นาครอบโบสถ์ครับ
โก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากา
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
โอปะนะ